เดี๋ยวนี้โครงการที่อยู่อาศัยเนี่ยเขาแข่งขันกันเยอะแยะจริงๆนะคะ ซึ่งมันเป็นผลดีกับผู้บริโภคค่ะ เพราะว่าเราจะมีตัวเลือกเยอะ เจ้าของโครงการเองก็ต้องพยายามพัฒนาแบบบ้านงานดีไซน์ ให้มันถูกใจผู้บริโภคที่สุด อย่างเช่นวันนี้ Home Visit ค่ะ พามาอยู่ที่บ้านพาณาวงแหวนลำลูกกาค่ะ มาดูบ้านเดี่ยวดีไซน์ใหม่ที่มีความแตกต่าง ข้อแรกเลย บ้านเดี่ยวของเขาเนี่ยมี Mezzanine ค่ะ นั่นก็คือชั้นลอย โอ้โห ออกแบบสวย ดูดี ลงตัว และใช้ประโยชน์ได้จริง ข้อที่สองค่ะ Layout แปลนบ้าน โอ้โห คือเข้าไปแล้วมันโปร่งสบาย ให้ความสะดวก ให้ความสบาย แล้วก็ให้ความเป็นส่วนตัวที่ดีมากๆ และข้อที่สามสำคัญที่สุด ราคาดีดีค่ะ น่าสนใจ เพราะฉะนั้นรีบเข้าไปดูกันเลย นี่แหละค่ะ บ้านสวยๆ ของบ้านพาณาวงแหวนลำลูกกาค่ะ เขานิยามตัวเองนะว่างานดีไซน์แบบนี้ก็คือ Tropical Contemporary มันเป็นการออกแบบให้สอดคล้องกับภูมิอากาศบ้านเราค่ะ เชิงชายที่ยาวเนี่ยป้องกันแดดส่อง ป้องกันฝนสาดได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วคุณดูการออกแบบ ฟาสาด ตกแต่งให้ดูเหมือนไม้นะคะ ซึ่งมันจะได้ความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น สอดคล้องกับธีมสีของบ้านเป็น earth tone ดูสวยสบายตา ดูได้นาน ดูได้ไม่เบื่อ บ้านเดี่ยวที่นี่นะคะ ที่ดินมาตรฐานเนี่ยประมาณ ห้าสิบสาม ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร สาม ห้องนอนกับ สอง ห้องน้ำ ที่จอดรถ สอง คัน คันแรก อยู่ใต้ชายคา คันที่สองอยู่ด้านนอก แล้วคุณดูสิ นี่คือที่ดิน ห้าสิบสาม ตารางวานะคะ แปลงนี้มีเศษอีกนิดหน่อย คุณดู ด้านข้างบริเวณบ้านแล้วก็ด้านหลังเนี่ย เขาเผื่อไว้ให้กว้างมากเลยนะ เพราะว่าอนาคตคุณอาจจะอยากขยับขยายเพิ่มเติมทำได้ค่ะ เพราะว่าตัวโครงสร้างของบ้านนะ ก็เป็น conventional มีเสา มีคาน ก่ออิฐ ฉาบปูน เพราะฉะนั้นอนาคตคุณขยับขยายเพิ่มเติมได้ไม่ยาก ทีนี้มาดูงานออกแบบที่มีความแตกต่าง สังเกตไหมคะ เนี่ย ผนังหน้าบ้านเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นผนังทึบปิดมิดชิดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นประโยชน์ที่ได้ก็คือคนที่อยู่ในบ้านเจ้าของบ้านจะสามารถอยู่อาศัยได้อย่างเป็นส่วนตัวมากที่สุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือห้องนี้ค่ะ ชอบนะ เป็นห้องลับ อยู่หน้าบ้านเลย นี่ค่ะห้องเก็บของ คุณมองเข้าไปสิ กว้างแล้วก็สามารถเดินเข้าไปเก็บของได้อย่างสบาย จะเป็นอุปกรณ์ทำสวน อุปกรณ์ล้างรถทำความสะอาดบ้าน เก็บในห้องนี้ได้หมด แล้วก็เป็นการแก้เคล็ดสำหรับใครที่ concern ในเรื่องของห้องน้ำที่จะมาอยู่หน้าบ้าน อันนี้ก็เบาใจไปได้ ทีนี้มาดูในบ้านกัน เนี่ยเห็นไหม ขนาดประตูบ้านเนี่ยยังเป็นบานทึบเลย บานสวิง เข้าไปดูข้างในค่ะ น่าอยู่มากๆ ว้าว โอ้โห น่าอยู่ค่ะ นี่คือบรรยากาศภายในบ้านเดี่ยวของบ้านพาณาวงแหวนลำลูกกาค่ะ เห็นไหม ด้านหน้าถึงจะปิดมิดชิด แต่พอคุณเข้ามาข้างในบ้าน โอ้มันโปร่ง มันสบายมากๆ แสงธรรมชาติ ถ้าคุณเปิดหน้าต่างให้ครบทุกด้านนะ ลมโกรก โอ้โห ได้ลมพลิ้วเข้ามาในบ้าน อากาศถ่ายเทได้เป็นอย่างดี คุณดูค่ะ เนี่ย ผนังที่เป็นหน้าต่างนะ เขาให้เป็น oversize เลยนะ บานใหญ่พิเศษ แล้วก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เรื่องความปลอดภัยเนี่ย เป็น double lock มีล็อกตรงกลางด้วย แล้วก็มีล็อกด้านนี้ มันทำให้เวลาที่เราเปิดปิดเนี่ย มันได้ความมั่นคงแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็รวมถึงเขามีเทคนิคป้องกันการยกบานนะคะ ขโมยขโจรจะมาเนี่ยจะยกกระจกของเราออกทำไม่ได้ค่ะ แล้วก็คุณดูเนี่ยสบายๆ ใช้เฟอร์นิเจอร์ง่ายๆนะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวที่ใครๆก็ซื้อหามาตกแต่งได้เห็นไหม ระยะห่างความกว้างโซฟากับผนังที่จะเป็นชั้นวางทีวี กว้างมาก ติดตั้งทีวีจอใหญ่ สี่สิบห้าสิบ นิ้วดูได้อย่างสบาย แล้วก็ด้านในความต่อเนื่องของพื้นที่ แต่ว่า space เนี่ยเหลือเฟือนะ อยู่ได้หลวมๆ สบายๆ ชอบมากเลย อย่างที่บอกพื้นที่หลังบ้านแล้วก็ด้านข้างเนี่ย เขาเหลือไว้ให้เยอะ เห็นไหมคะ มันได้ความโปร่ง มันได้ความสบายตา ถ้าอนาคตคุณจะขยายพื้นที่ ก็ทำได้ไม่ยากเนี่ยโต๊ะอาหารสี่ที่นั่งสวยๆ สบายๆ แบบนี้ เดินได้รอบโต๊ะเลย โอเคมากอ่ะ แล้วพื้นที่ทางเดินเป็นแนว corridor เนี่ย มันสวย มันดูแล้วมันได้ความสะดวก ไม่ว่าจะไปทางไหนมันก็สบายตา แล้วก็ด้านใน ตรงนี้ชี้แจงนิดนึงนะคะ บ้านมาตรฐานเนี่ยจะไม่มีในส่วนของบานสไลด์นะ คุณหามาติดตั้งเองหรือว่าจะไม่กั้นก็ได้ ด้านในของห้องครัว ดูค่ะ เห็นไหม ทำครัวได้จริงหรือถ้าไม่เป็นห้องครัวนะ คุณอยากจะทำเป็นเป็นห้องนอนชั้นล่าง เป็นห้องนอนที่สี่ทำได้นะ เพราะว่าพื้นที่ด้านนอกอย่างที่เราเห็นเหลืออีกเยอะ คุณอาจจะขยับห้องครัวไปไว้โซนด้านนอกก็ได้ ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนหรือว่าจะเป็นห้องทำงานส่วนตัว เป็นห้องเลี้ยงเด็ก เออกำลังมีเบบีตัวเล็กๆ เป็นห้องส่วนตัวของเขา ใช้ประโยชน์ได้ดีจริงๆ อ้าว นี่อ่ะ ให้ดู โหยลานซักล้างค่ะ พอเป็นบ้านแนวกว้าง ลานซักล้างก็มาอยู่ด้านข้างเหมือนกัน แล้วคุณดู เนี่ยพื้นที่หลังบ้านอะ กว้าง เห็นไหม ทำอะไรเพิ่มเติมได้อีกเยอะ โอ้โห จริงๆแล้วปลูกต้นไม้นะ ทำสระว่ายน้ำของเด็กๆก็ยังได้เลย อ่ะ ทีนี้ย้อนกลับมาดูโซนกลางนะคะ แถวๆพื้นที่ไดนิ่งของเรา ด้านนี้ จะเป็นโถงบันไดค่ะ ออกแบบสวยนะ มีการก่อผนังขึ้นมาเนี่ย มันทำให้ หลบมุมของสายตาได้เป็นอย่างดี แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของชั้นล่าง ซึ่งบอกเลยว่าเป็นห้องน้ำที่ฟังก์ชันครบ มีทั้งส่วนแห้งแล้วก็พื้นที่ shower ใช้งานได้สะดวกมากๆเลยทีเดียวแหละ อ่ามาดูชั้นสองกันดีกว่า พื้นที่ไฮไลท์ของเรา โอ้โห เฮ้ย การออกแบบบันไดก็ทำได้ดีค่ะ ขนาดของลูกตั้งลูกนอนเนี่ย มันทำให้เดินขึ้นลงแล้วมันมีความปลอดภัยมากขึ้น นี่ไง อย่างที่บอก นี่คือ Mezzanine ค่ะ ชั้นลอยบนชั้นสอง โอ้โห คุณเอ๋ยเนี่ย เห็นไหม มันใช้ประโยชน์ได้จริง เป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนส่วนตัว และที่สำคัญนะ คุณดู เนี่ย มีกระจกด้านข้าง แล้วก็กระจกด้านหน้าตรงโถงบันไดเนี่ย บานใหญ่มาก มันให้แสงธรรมชาติเข้ามาทั้งพื้นที่ mezzanine แล้วก็รวมถึง ทะลุไปจนถึง living ชั้นล่าง ทะลุไปจนถึง dining เออ มันโอเคอ่ะ ยิ่งถ้าคุณเปิดหน้าต่างนะ ลมเนี้ย flow เลยทีเดียวแหละ อ่ะ มาดูข้างบนค่ะ สามห้องนอนกับหนึ่งห้องน้ำส่วนกลาง ไอเดียเขาก็คือ จำนวนห้องน้ำเนี่ย ข้างบนหนึ่งข้างล่างหนึ่งมันเพียงพอค่ะ เพราะว่าห้องน้ำเขาก็ให้ฟังก์ชันที่ครบ full function ไม่ว่าจะเป็นข้างล่างหรือข้างบน อาบน้ำได้มีส่วนแห้งมีส่วน shower แยกชัดเจน เพราะฉะนั้น ประโยชน์ที่ได้เนี่ย คุณได้พื้นที่ mezzanine เพิ่มขึ้น แล้วก็คุณจะได้ห้องนอนที่ ใหญ่ขึ้นทุกห้องอ่ะมาดูกัน master อยู่ด้านนี้ โอ้น่าอยู่นะ คือบอกแล้วว่า หน้าต่างทุกบานของบ้านหลังนี้เนี่ย oversize ค่ะ ใหญ่พิเศษ เน้นแสงธรรมชาติเข้ามา เน้นเวลาที่เราเปิดแล้วเนี่ย คุณได้ลมธรรมชาติเข้ามาภายในบ้านภายในห้อง มันได้ความสบายค่ะ นี่คือ Master Bedroom ที่ลงตัวนะ เตียงใหญ่ โต๊ะข้างวางได้ แล้วก็ด้านนี้ก็สามารถมีในส่วนของโต๊ะทำงาน หรือว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็แล้วแต่ ฝั่งนี้เนี่ย โอ้โหทำให้ดูสวยมากเลยอะ built-in ตู้เสื้อผ้า ต้องบอกว่าเป็น ใบยักษ์ค่ะ โอ้โหเนี่ยเห็นไหม เก็บของได้เยอะ มันสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตส่วนตัว จบ Master Bedroom นะคะ อยากให้ดูห้องน้ำ ส่วนกลางบนชั้นสองนี้ค่ะ คืออย่างที่บอกห้องน้ำข้างล่างหนึ่งข้างบนหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ยอาจจะบอกว่าเป็น หนึ่งจุดห้า ห้องก็ได้นะ คือมันเป็นห้องน้ำที่กว้าง คุณดูสิ เนี่ย หนึ่งจุดห้า ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเขาแยกโซนเลยนะ โซนของอ่างล้างหน้า ซึ่งคุณอาจจะทำในส่วนของการเป็นห้องแต่งตัวก็ได้ แล้วก็จะมีในโซนของ ส่วนเปียกทั้งสุขภัณฑ์ แล้วก็บริเวณที่เป็น shower เอ้ย มองไปแล้วมันก็คล้ายๆห้องน้ำที่อยู่ตามรีสอร์ทแหล่งท่องเที่ยว ทีนี้ต่อค่ะ ห้องนี้ ต้องบอกว่าเป็นห้องนอนที่สามนะ แล้วก็การกั้นห้องเนี่ย คุณได้แบบนี้เลยนะ เป็นผนังกระจกแบบนี้เลย ดูสิ นี่คือห้องที่อยู่ตรงกลาง แต่ว่า มันโปร่งมันสบายมากทั้งส่วนของประตูห้องที่เป็นกระจกเขียวตัดแสง แล้วก็ส่วนของด้านหลัง หน้าต่างที่เป็น oversize อีกแล้ว โอ้โห แล้วคุณดู นี่วิวหลังบ้านค่ะ โอ้ย อากาศดีอ่ะ โอ้ พื้นที่หลังบ้านเหลือเยอะจริงๆ อ่ะ อีกหนึ่งห้องค่ะ ด้านริมสุดด้านนี้ ให้เป็นห้องนอนที่สองแล้วกันนะ master สอง แล้วก็สาม อ่า นี่ โอ้ย น่ารัก คือเข้ามาชอบเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ ดูสิคะ มีพื้นที่เป็นมุมนั่งเล่นแบบนี้ อยู่ใกล้หน้าต่างที่เป็น oversize ที่สามารถเปิดเป็นบานสวิงแบบนี้ได้ เฮ้ย มันลงตัว ดูสิ คือเตียงนี้นะ สามารถขยายได้นะ เพราะว่าพื้นที่ด้านข้างยังมีอยู่ หน้าต่างด้านหลังได้ครบ หน้าต่างด้านข้าง โอ้โห คือเป็นห้องนอนทุกๆห้องสำหรับบ้านเดี่ยวหลังนี้ อยู่ได้อย่างสบาย แล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวด้วย work มาก บ้านพาณา วงแหวน-ลำลูกกานะคะ เขาอยู่ริมถนนเลียบคลองหกนะ ซึ่งแน่นอนอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณได้ความสะดวกสบายในการเดินทางค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับแยกวงแหวนกาญจนาภิเษกอ่ะ ตรงนั้นเขาอยู่ประมาณคลองห้า เห็นไหม ระยะห่างไม่ได้ไกลมาก เวลาที่คุณอยู่บ้านตรงนี้นะ แล้วคุณต้องเดินทางเข้าไปทำงานในพื้นที่ใจกลางเมือง ก็ใช้วงแหวนกาญจนาภิเษกค่ะ มันเชื่อมต่อโดยตรงเข้ากับทางด่วนรามอินทรา จะไปลาดพร้าว เกษตรนวมินทร์ พระรามเก้า เอกมัย ทองหล่อ สุขุมวิท ใช้ทางด่วนวิ่งยาวๆได้อย่างสบายๆ แล้วก็บริเวณโดยรอบของลำลูกกาคลองหกเนี่ยต้องบอกว่าอุดมสมบูรณ์นะ ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเนี่ยมีเยอะ จากวงแหวนคุณกำลังจะกลับบ้าน อยากซื้อของแวะเลยค่ะ จะเป็น Big C จะเป็น Home Pro เป็นร้านค้าอาคารพาณิชย์ ร้านสะดวกซื้อ มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย แล้วก็ในโครงการนะคะ ต้องบอกว่าบรรยากาศดีๆอ่ะ เงียบสงบ จำนวนบ้านทั้งหมดแค่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หลังเท่านั้น หน้าบ้านทุกหลังติดถนนเมนที่กว้างถึง สิบสอง เมตร เห็นไหม มันได้ระยะห่าง มันได้ความโปร่ง มันได้ความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัย ใครที่กำลังหาบ้านเดี่ยวหลังใหม่นะคะ คุณกำลังจะเริ่มต้นครอบครัว ต้องลองเข้ามาดูที่นี่ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวที่มีงานดีไซน์ที่แตกต่างออกไปกว่าที่คุณเคยเห็น มี Mezzanine ตรงนี้เป็นพื้นที่ชั้นลอยที่ เฮ้ย มันได้บรรยากาศ มันใช้ประโยชน์ได้จริงด้วย ต้องลองเข้ามาดูค่ะ บ้านพาณา วงแหวน-ลำลูกกา วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ